ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่านอนบนเตียงสกปรก โอ้ ฝันว่านอน ฝันว่าตัวเองเนี่ยนอนบนเตียงสกปรก ฝันว่านอนบนเตียงที่มันสกปรก แปลว่าเอียง ฝันว่านอนบนเตียงที่มันสกปรก แปลว่าเอียง เหมือนคุณจะโดนแกล้งนะ เออเนี่ย มีคนจ้องจะแกล้ง แต่เขาก็แกล้งไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณเนี่ยแบบ เก่งอะ ไม่ได้เก่งธรรมดาคุณอะเก่งมาก มีคนอะ เนี่ยเป็นสโนไวท์โดนคนแคะสี่ตัวมันแกล้ง เป็นคนแคะสี่คนน่ะ พยายามจะจับตัวสโนไวท์ไปผสมพันธุ์มั้ง มีคนคิด ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนไม่ดี คิดจะกลั่นแกล้งคุณ มีคนไม่ดีคิดจะกลั่นแกล้งคุณ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณน่ะ มีตังค์ คนรวยย่อมชนะทุกคน วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและตรงประเด็นที่สุดนั่นก็คือการใช้เงิน คุณเป็นคนที่ใช้เงินในการแก้ปัญหา เพราะว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คนฉลาดก็จะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา คนฉลาดที่มีเงินก็จะใช้เงินและสติปัญญาในการแก้ปัญหา คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาแล้วก็มีเงิน คุณสามารถแก้ปัญหา มีคนคิดกลั่นแกล้งรังแกคุณ มีคนใส่ร้ายคุณ มีคนคิดจะเนี่ยจับคุณมัดแล้วก็ห้อยลงมา มีคนคิดกลั่นแกล้งคุณ มีคนคิดกลั่นแกล้งคุณ คุณถูกคนสี่คนลุมแกล้ง คุณจะเดือดร้อนนะ เนี่ย มีคน มีคนสี่คนน่ะจะแกล้งคุณทำให้คุณเดือดร้อน แต่คุณเป็นคนที่มีสติปัญญา ให้ระวังคนที่รู้จัก คุณกำลังจะได้เจอคนที่เหมือนงูพิษ เพื่อนที่คุณคบเนี่ย ก็เหมือนงูพิษ โดนกลั่นแกล้ง ถูกจับ เนี่ย ถูกกลั่นแกล้ง ถูกจับ เจอคนที่เหมือนงูพิษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณไม่ได้เป็นแค่คนที่มีสติปัญญาอย่างเดียวไง คุณเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะ คุณเป็นคนหล่อเนี่ย คุณเป็นคนรูปหล่อ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสี คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาทางธรรมนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยน ซึ่งมันแปลว่าคุณเป็นคนนิสัยดี คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน คุณเป็นคนชอบทำบุญ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ความช่วยเหลือคุณ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันมีคนคิดจะกลั่นแกล้งรังแกคุณ แต่คุณเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จักการให้อภัยคน เลขนำโชค สาม แปด สี่ สาม แปด สี่ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่าน โชคดี โชคดี โชคดีค่ะ